บทสวดปฏิจจสมุบาทอิทะพิขเวอริยสาวกโกปฏิจจสมุป,ปาทันเยวะสาธุกังโยนิโสมานาสิกโรติภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุป,ปาทนั่นเทียวดังนี้ว่าอิมัสสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปปาทาอิทังอุปชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอสติอีทางนาโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสะนิโรธาอีทางนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยะที่ทาง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชาปัจจยาสังขาราเพราะมีอวิชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขาระปัจจยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจยา นามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปะป,ปัจจยาสลายตานังเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตานะสลายตานะปัจจยาผัสโส พัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีพัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจจยาตันหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตันหาตันหาปัจจยาอุปาทานังเพราะมีตันหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทานอุปาทานะปัจจยาพระโวเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีพภพพระวปัจจยาชาติเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติปัจจยาชารามะระนังโสกะ ปริเทวะทุกขโทมนะัสสุปายาสาสัมภวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณนะโสกะปริเทวะทุกขโทมนะัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเอวะเมตัสะ เกวะลสสะทุกขกันทัสสะสมุทโยโหติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้อวิชายะตะเววอาเสสะวิราคะนิโรธาสังขาระนิโรโธ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังขาระนิโรธาวิญญาณน,นิโรโทรเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณวิญญาณน,นิโรธา นามรูปะนิโรธโเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปนามรูปะนิโรธาสลายตานะนิโรธเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตานะสลายตานะนิโรธา ผัสสนิโรธโทเพราะมีความดับแห่งลายตะจึงมีความดับแห่งผัสสัเพราะมีความดับแห่งปนะัสะสะจึงมีความดับแห่งเวทานาเวทานานิโรธา <c oughs> ตัณหานิโรโท เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตันหาตันหานิโรธาอุปาทานนิโรโทเพราะมีความดับแผงตันหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานอุปาทานานิโรธาภวะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพภาวะนิโรธาชาตินิโรโธเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชารามาระนังโสกะปริเทวะทุกขโทมนะัน สุปายาสานิรุตชันติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนันอุปายาสทั้งหลายจึงดับสิ้นเอวะเมตัสะเกวะลัสสะทุกขกันทัสสะ นิโรโทโหติติความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้สาธุ